เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
จะมีสักกี่คนที่ได้ส่งต่อความสุขในวันสำคัญ วันเกิดคุณปีนี้แบ่งปันของขวัญสักชิ้น ผ่านการร่วมบริจาคเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆนักศึกษา ผ่านโครงการกระป๋องเงินออนไลน์ กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริจาคผ่านเลขที่บัญชี สี่ ห้า สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง แปด ห้า สาม ธนาคารกรุงศรีอยุธยา สาขามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี กองทุนสานฝันสร้างอนาคต ได้รับสิทธิ์ลดหย่อนภาษีสองเท่าของจำนวนเงินบริจาค สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม หก เจ็ด สอง
รู้หรือไม่ ทำไมเราต้องบริจาคโลหิตเพิ่มขึ้นอีกครั้ง เพราะโลหิตมีความจำเป็น เป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่ไม่มีสิ่งใดทดแทนได้ การบริจาคโลหิตครั้งละ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัว หรือ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณโลหิตทั้งหมดในร่างกาย ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริจาคนะครับ จากสถิติความถี่การบริจาคโลหิตทั่วประเทศของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบว่ามีผู้บริจาคโลหิตปีละหนึ่งครั้งจำนวน หนึ่ง ล้านคน แต่คนที่บริจาคโลหิตปีละสี่ครั้งมีเพียง หกหมื่น คนเท่านั้น เพียงแค่ทุกคนช่วยกันบริจาคโลหิตเพิ่มขึ้นจากหนึ่งครั้งเป็นสองครั้งต่อปี จะทำให้มีส่วนประกอบโลหิตเพิ่มขึ้นถึง สาม ล้านยูนิต ซึ่งแยกออกเป็นเม็ดเลือดแดง หนึ่ง ล้านยูนิต เกล็ดเลือด หนึ่ง ล้านยูนิต พลาสมา หนึ่ง ล้านยูนิต และสามารถนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยได้เพิ่มขึ้นถึง สาม ล้านคนเลยล่ะครับ บริจาคโลหิตหนึ่งครั้งช่วยได้หลายชีวิต plus one เพิ่มจำนวนครั้ง เพิ่มโลหิต เพิ่มชีวิต
ใส่หน้ากากสองชั้นช่วยป้องกันได้มากขึ้น สามารถลดความเสี่ยงการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ เริ่มจากใส่ชั้นในแบบทางการแพทย์ ชั้นนอกแบบผ้า ซ้อนกันสองชั้นง่ายๆ ห่างไกลโควิด ที่สำคัญต้องใส่หน้ากากทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
กองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เชิญชวนทุกท่านบริจาคกล่องนมกับโครงการหลังคาสีเขียว ท่านใดสนใจบริจาคสามารถนำส่งณจุดรับกล่องนมโรงอาหารกลาง และรวบรวมนำส่งได้ที่กองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม หก เก้า แปด และ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด มาร่วมกันทำความดี เปลี่ยนกล่องนมเป็นหลังคาร่วมกันนะครับ
ยาเหลือใช้มีค่าอย่าทิ้ง นำมาบริจาคเพื่อส่งต่อให้กับผู้ป่วยที่ขาดแคลน โดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เปิดรับบริจาคยาที่ยังไม่หมดอายุทุกประเภท อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่สมบูรณ์ และต้องมีอายุการใช้ยาเหลือมากกว่า หก เดือน บริจาคยาได้ที่ห้องพยาบาลมทรธัญบุรี อาคารสโมสรข้าราชการชั้นหนึ่ง หรือสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม ศูนย์ สอง หก และ ศูนย์ สอง ห้า สี่ สี่ สาม หก เจ็ด หก
วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านติดตามรับฟังรายการสุขอาสาดำเนินรายการโดยณัฐพลดีอุดควบคุมรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กุลกนิษฐ์ทองเงาสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิต ที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ลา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 มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
สวัสดีครับคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการสุขอาสานะครับกลับมาพบกับผมครับณัฐพลดีอุดครับทุกคืนวันศุกร์แบบนี้นะครับทางวิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับวันนี้มาพร้อมกับเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับงานอาสานะฮะกิจกรรมอาสาดีๆที่นำมาแชร์คุณผู้ฟังเช่นเดิมนะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เรายังมีเรื่องราวเกี่ยวกับงานอาสามาฝากคุณผู้ฟังนะครับเราจะมาเริ่มต้นกันในช่วงนี้คุณผู้ฟังกับเรื่องราวของสภากาชาดไทยคุณผู้ฟังที่ออกมานะฮะขอรับบริจาคโลหิตนะครับซึ่งต้องบอกว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า เองส่งผลกระทบนะฮะต่อโลหิตในการช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยเป็นอย่างมากนะครับโดยศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะครับวอนคนไทยสุขภาพดีช่วยบริจาคโลหิตอย่างเร่งด่วนนะครับโดยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่นี้ส่งผลกระทบกับผู้บริจาคโลหิตลดลงอย่างมากอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับทำให้โลหิตขาดแคลนอย่างหนักวิกฤตทั่วประเทศเลยตอนนี้นะครับโดยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดุจใจชัยวานิชศิรินะฮะผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเปิดเผยนะครับว่าจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในครั้งนี้ส่งผลกระทบนะครับให้การบริจาคโลหิตลดลงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สิ้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยที่โรงพยาบาลทั่วประเทศกว่า สามร้อยสี่สิบ แห่งมีความต้องการใช้โลหิตวันละ หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน ยูนิตนะครับปัจจุบันปริมาณโลหิตที่บริจาคทั่วประเทศได้เพียงวันละ สองพัน ยูนิตเท่านั้นนะครับเนื่องจากจำนวนผู้บริจาคโลหิตลดลงอย่างมากทุกแห่งนะครับด้วยหน่วยงานทุกหน่วยงานยกเลิกการจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตพนักงานหลายองค์กรต้องทำงานที่บ้านเนื่องจากอยู่ในพื้นที่ควบคุมของการแพร่ระบาดหรือมีการกักตัวโรงพยาบาลทุกแห่งขาดเลือดนะครับไม่มีโลหิตเพียงพอ ในการรักษาและผ่าตัดผู้ป่วย รวมทั้งผู้ป่วยโรคเลือดอาทิโรคทาลัสซีเมียนะฮะฮีโมฟีเลียที่ต้องใช้เลือดในปริมาณมากและต่อเนื่องตลอดชีวิตนะครับซึ่งหากสถานการณ์นี้ยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไปคุณผู้ฟังการชะลอและการเลื่อนการรักษาด้วยโลหิตอาจจะส่งผลอันตรายแก่ผู้ป่วยถึงกับเสียชีวิตเลยก็ได้นะครับดังนั้นเองจึงขอให้ผู้บริจาคโลหิตเชื่อมั่นในการทำงานของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติผู้ทำหน้าที่จัดหาโลหิตบริจาคอย่างปลอดภัยให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับโดยจะยกระดับมาตรการสามข้อนั่นก็คือคัดกรองเข้มงวดควบคุมนะครับโดยคัดกรองเองคุณผู้ฟังสำหรับผู้บริจาคโลหิตนะฮะขอให้คัดกรองตัวเองก่อนมาบริจาคโลหิตเช่นหากมีอาการไอไข้เจ็บคอน้ำมูกไหลจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสนะฮะตาแดงมีผื่นขึ้นเดินทางไปยังสถานบันเทิงตลาดหรือสถานที่แออัดพื้นที่เสี่ยงที่มีการระบาดนะฮะหรือสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยหรือผู้ได้รับการวินิจฉัยว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต้องงดบริจาคโลหิตอย่างน้อย สิบสี่ วันด้วยกันนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สามารถบริจาคโลหิตได้ดังนี้นะครับหนึ่งก็คือกรณีฉีดวัคซีนซีโนแวคเว้นหนึ่งสัปดาห์ก็สามารถบริจาคโลหิตได้เลยนะฮะหรือกรณีที่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกานะฮะหรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเว้นสี่สัปดาห์ถึงจะบริจาคโลหิตได้นะฮะหากมีอาการข้างเคียงหลังฉีดวัคซีนขอให้รอหายดีแล้วเว้นหนึ่งสัปดาห์ถึงจะบริจาคโลหิตได้นะครับอย่างที่สองคือเข้มงวดครับบุคลากรมีความตระหนักและปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดทุกพื้นที่สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลามีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือทุกจุดสัมผัสนะครับสถานที่และอุปกรณ์สะอาดปลอดเชื้อจัดให้มีการเว้นระยะห่างการจัดตั้งฉากกั้นระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้บริจาคโลหิตทุกจุดของกระบวนการการบริจาคโลหิตนะครับข้อที่สามก็คือครอบคลุมนะฮะโดยมาตรการทั้งหมดจะครอบคลุมทั้งที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติหน่วยเคลื่อนที่และหน่วยรับบริจาคโลหิตประจำที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติสิบสองแห่งทั่วประเทศนะฮะเพื่อความปลอดภัยสูงสุดตามมาตรฐานสากลนะครับซึ่งสถานที่รับบริจาคโลหิตส่วนกลางจะประกอบไปด้วยศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยรวมถึงหน่วยรับบริการโลหิตประจำที่หกแห่งได้แก่สถานีกาชาดสิบเอ็ดวิเศษนิยมที่บางแคนะฮะบ้านทรงไทยย่านวงสว่างเดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์งามวงวานและศูนย์การค้าดิเอ็มโพเรียมนะฮะรวมถึงโรงพยาบาลสาขาบริการโลหิตหกแห่งด้วยกันนั่นก็คือโรงพยาบาลตำรวจนะครับคุณผู้ฟังโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าโรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาลวชิระพยาบาลและคณะแพทยศาสตร์วชิระพยาบาลมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะครับรวมถึงสถาบันพยาธิวิทยาศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้านะฮะและสถานที่รับบริจาคโลหิตส่วนภูมิภาคก็มีด้วยกันนะครับซึ่งประกอบไปด้วยภาคบริการโลหิตแห่งชาติสิบสองแห่งได้แก่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติจังหวัดลพบุรีภาคบริการโลหิตแห่งชาติจังหวัดราชบุรีภาคบริการโลหิตแห่งชาติจังหวัดขอนแก่นภาคบริการโลหิตแห่งชาติจังหวัดนครสวรรค์นะครับภาคบริการโลหิตแห่งชาติจังหวัดเชียงใหม่ ภาคบริการโลหิตแห่งชาติจังหวัดภูเก็ตภาคบริการโลหิตแห่งชาติจังหวัดชลบุรีภาคบริการโลหิตแห่งชาติจังหวัดนครราชสีมานะครับภาคบริการโลหิตแห่งชาติจังหวัดอุบลราชธานีภาคบริการโลหิตแห่งชาติจังหวัดพิษณุโลกภาคบริการโลหิตแห่งชาติจังหวัดสงขลาและภาคบริการโลหิตแห่งชาติจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับทั้งสิบสองแห่งส่วนภูมิภาคเนี่ยก็สามารถไปบริจาคได้เช่นกันนะฮะรวมถึงง่ายๆคุณผู้ฟังทุกสถานที่ผมได้บอกไปนะฮะยังแล้วจังหวัดที่ไม่มีล่ะครับจะสามารถไปบริจาคไปบริจาคโลหิตได้ที่ไหนนะฮะไม่ต้องห่วงครับคุณผู้ฟังทุกโรงพยาบาลประจำจังหวัดทั่วประเทศเลยทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะฮะก็สามารถไปบริจาคโลหิตได้นะฮะที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดทั่วประเทศนะครับดังนั้นเองครับคุณผู้ฟังผู้ที่จะบริจาคโลหิตก็ต้องตอบคำถามเกี่ยวกับสุขภาพและการเดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงตามความเป็นจริงด้วยนะครับหากไม่แน่ใจก็ควรงดบริการโลหิตชั่วคราวเพื่อเว้นระยะเวลาการพบเชื้อสิบสี่วันนะฮะรวมถึงบริจาคผู้บริจาคเนี่ยต้องใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่เดินทางไปบริจาคโลหิตและตลอดเวลาที่อยู่ในพื้นที่ของการรับบริจาคนะครับต้องบอกว่าทางสภากาชาดไทยเองก็ต้องขอขอบคุณที่นะฮะผู้บริจาคโลหิตเนี่ยเข้าไปร่วมบริจาคโลหิตเพื่อให้โลหิตเนี่ยเพียงพอต่อการใช้รักษาผู้ป่วยในระยะนี้ด้วยนะครับคุณฟังครับต้องบอกว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นี้นะส่งผลกระทบไปทุกหย่อมย่าเลยด้วยกันนะฮะคุณผู้ฟังรวมถึงเรื่องของโลหิตด้วยนะคุณผู้ฟังต้องบอกว่าโลหิตเองนะฮะเป็นสิ่งจำเป็นในการรักษาผู้ป่วยนะครับรวมถึงถ้าขาดโลหิตก็จะส่งผลกระทบอย่างมากในวงการการแพทย์รวมถึงการรักษาผู้ป่วยด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้ในตอนต้นของรายการนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อกับเรื่องราวของการบริจาคต้านโควิดคุณผู้ฟังต้องบอกว่าสามารถลดหย่อนภาษีได้นะฮะและที่สำคัญผมมีหน่วยงานต่างๆที่รับบริจาคเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า มาฝากคุณผู้ฟังกันด้วยในช่วงหน้าครับ
รู้หรือไม่ ทำไมเราต้องบริจาคโลหิตเพิ่มขึ้นอีกครั้ง เพราะโลหิตมีความจำเป็น เป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่ไม่มีสิ่งใดทดแทนได้ การบริจาคโลหิตครั้งละ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัว หรือ สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณโลหิตทั้งหมดในร่างกาย ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริจาคนะครับ จากสถิติความถี่การบริจาคโลหิตทั่วประเทศของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบว่ามีผู้บริจาคโลหิตปีละหนึ่งครั้งจำนวน หนึ่ง ล้านคน แต่คนที่บริจาคโลหิตปีละสี่ครั้งมีเพียง หกหมื่น คนเท่านั้น เพียงแค่ทุกคนช่วยกันบริจาคโลหิตเพิ่มขึ้นจากหนึ่งครั้งเป็นสองครั้งต่อปี จะทำให้มีส่วนประกอบโลหิตเพิ่มขึ้นถึง สาม ล้านยูนิต ซึ่งแยกออกเป็นเม็ดเลือดแดง หนึ่ง ล้านยูนิต เกล็ดเลือด หนึ่ง ล้านยูนิต พลาสมา หนึ่ง ล้านยูนิต และสามารถนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยได้เพิ่มขึ้นถึง สาม ล้านคนเลยล่ะครับ บริจาคโลหิตหนึ่งครั้งช่วยได้หลายชีวิต plus one เพิ่มจำนวนครั้ง เพิ่มโลหิต เพิ่มชีวิต
คุณภาพชีวิตที่ดีต้องมีอะไรบ้าง พัฒนาการการเรียนรู้ สภาพแวดล้อม ความสัมพันธ์ในครอบครัว กิจกรรมร่วมกับสังคม สุขภาพกายและใจแข็งแรง แต่บางคน คุณภาพชีวิตที่ดีของพวกเขาอาจต้องเริ่มต้นจากความอิ่มท้อง กองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เชิญคุณร่วมสนับสนุนทุนทรัพย์ และวัตถุดิบเพื่อการประกอบอาหาร ในโครงการ ครัวลูกบัวสวรรค์ โรงครัวเพื่อน้องๆนักศึกษาผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ โดยสามารถขอเอกสารเพื่อลดหย่อนภาษีได้ ร่วมเปิดโรงครัวลูกบัวสวรรค์ได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สอง แปด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า หนึ่ง สาม หก ศูนย์
กองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เชิญชวนทุกท่านบริจาคกล่องนมกับโครงการหลังคาสีเขียว ท่านใดสนใจบริจาคสามารถนำส่งณจุดรับกล่องนมโรงอาหารกลาง และรวบรวมนำส่งได้ที่กองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สาม หก เก้า แปด และ ศูนย์ สอง ห้า สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด มาร่วมกันทำความดี เปลี่ยนกล่องนมเป็นหลังคาร่วมกันนะครับ
รู้หรือไม่โลหิตหนึ่งถุงที่บริจาคก่อนจะนำไปให้ผู้ป่วยมีการเดินทางอย่างไรตามหนูแดงมาดูกันเลย โลหิตหนึ่งถุงที่บริจาคจะสามารถนำไปปั่นแยกเป็นส่วนประกอบโลหิตชนิดต่างๆได้แก่เม็ดเลือดแดง เกล็ดเลือด และพลาสมาเพื่อนำไปใช้กับผู้ป่วยได้ตรงตามอาการอย่างมีประสิทธิภาพ เม็ดเลือดแดงจะนำไปรักษาผู้ป่วยที่สูญเสียโลหิตเฉียบพลันจากอุบัติเหตุการผ่าตัดใหญ่โรคโลหิตจางทาลัสซีเมียเกล็ดเลือดนำไปรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะเกล็ดเลือดต่ำและมีปัญหาเลือดออกผิดปกติเช่นโรคไข้เลือดออกและมะเร็งเม็ดเลือดขาวส่วนพลาสมานำไปรักษาผู้ป่วยเนื่องจากแผลไฟไหม้ผู้ป่วยที่ช็อกจากอาการขาดน้ำบริจาคโลหิตหนึ่งครั้งช่วยได้หลายชีวิต plus one เพิ่มจำนวนครั้งเพิ่มโลหิตเพิ่มชีวิต
กลับมากับช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังวันนี้นะฮะต่อจากสัปดาห์ที่แล้วครับคุณผู้ฟังในสัปดาห์ที่แล้วในช่วงที่สองเราได้พูดคุยนะฮะนำเรื่องราวของการบริจาคนะฮะเกี่ยวกับ โรงพยาบาลนะฮะเพื่อสนับสนุนอุปกรณ์เรื่องของการต้านภัยโควิด สิบเก้า นะฮะที่ต้องบอกว่าสามารถลดหย่อนภาษีได้นะครับสัปดาห์นี้ผมก็ยังมีโรงพยาบาลต่างๆที่ต่างๆนำมาฝากคุณผู้ฟังเช่นเคยนะครับว่านอกเหนือจากสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคุณผู้ฟังมีโรงพยาบาลอะไรอีกบ้างองค์กรอะไรอีกบ้างที่รับบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโควิด สิบเก้า นะคุณผู้ฟังครับต้องบอกนะฮะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าแนวโน้มของการระบาดไวรัสของโควิด สิบเก้า ในตอนนี้คุณผู้ฟังต้องบอกว่ายังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและการระบาดนี้นะฮะก็ยังส่งผลกระทบให้โรงพยาบาลหลายแห่ง มีการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยนะฮะอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงชุด พี พี อี นะฮะที่ส่งผลให้โรงพยาบาลที่ให้ให้การรักษาผู้ป่วยจากไวรัสโคโรนาเนี่ยต้องเปิดรับบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มเติมนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าโรงพยาบาลต่างๆที่ผมนำมาฝากคุณฟังในสัปดาห์ที่แล้วนะฮะนอกเหนือจากโรงพยาบาลเหล่านั้นก็ยังมีโรงพยาบาลอื่นๆนะฮะที่ รับบริจาคนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล จุฬาโรงพยาบาลรามาธิบดีนะฮะโรงพยาบาลสวนดอกที่ยกตัวอย่างไปในสัปดาห์ที่แล้วนะครับวันนี้ยังมีเรื่องราวจากมูลนิธิของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในพระราชูปถัมภ์มาฝากคุณผู้ฟังนะครับกับการขอเชิญชวนรับบริจาคหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า นะฮะและกระบังป้องกันใบหน้าหรือว่าเฟสชิลด์ชุดกาวคลุมศีรษะนะฮะหรือว่า พี พี อี นะฮะเพื่อช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ในการต่อสู้กับไวรัสโควิด สิบเก้า นะฮะใครสนใจสามารถร่วมบริจาคได้ที่มูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเลขที่สามหนึ่งห้าถนนราชวิถีแขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครนะครับหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์นะครับซึ่งเขาเปิดบริการทุกวันคุณผู้ฟังตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แปดนาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาวันเสาร์อาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาและวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อไปที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์สอง สามห้าสี่ สามหกเก้าเก้า ศูนย์สอง สามห้าสี่ เจ็ดหกศูนย์ศูนย์ ต่อเก้าสามหกเจ็ดแปดนะครับหรือว่าบริจาคได้ที่บัญชีของมูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในพระราชูปถัมภ์ที่ธนาคารกรุงไทยนะฮะ หนึ่งเจ็ดสอง ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งสอง สี่ ธนาคารกสิกรไทย เจ็ดเก้าเก้า สอง หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ สี่ นะฮะหรือจะมีอีกหลายธนาคารนะฮะใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามไปที่ ศูนย์สอง สามห้าสี่ สามหกเก้าเก้า กับการบริจาคกับมูลที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับหรือจะมีอีกหนึ่งหน่วยงานที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของการบริจาคผ่านเว็บไซต์คุณผู้ฟังผ่าน เทใจ ดอท คอม นะครับต้องบอกว่า เทใจ ดอท คอม เองเป็นเว็บไซต์ที่เป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือให้องค์กรการกุศลธุรกิจเพื่อสังคมและกลุ่มของพลเมืองที่ต้องการระดมทุนเพื่อทำกิจกรรมในการแก้ไขปัญหาของสังคมนะฮะได้มีโอกาสในการรับสนับสนุนโครงการจากผู้บริจาคนะครับและหากคุณต้องการบริจาคสมทบทุนเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ต้องใช้รับมือกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ก็สามารถทำได้สองโครงการที่นำมาฝากกันนั่นก็คือโครงการทำ Mask for Med นะครับเป็นหน้ากากสะท้อนน้ำเพื่อบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งจะเป็นโครงการในการผลิตหน้ากากสะท้อนน้ำคุณผู้ฟังที่คิดค้นโดยทีมนักวิจัยของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพื่อมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ในการในพื้นที่ห่างไกลและขาดแคลนเพื่อลดปัญหาการขาดแคลนหน้ากากอนามัยนะฮะใครสนใจก็สามารถบริจาคได้ที่เว็บไซต์ของ เทใจ ดอท คอม นะฮะหรือจะเป็นกองทุนเทใจให้โควิด สิบเก้า ซึ่งต้องบอกว่ากองทุนนี้เป็นกองทุนเพื่อระดมเพื่อจะซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่สำคัญเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า เช่นหน้ากากอนามัยหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า หรือว่าชุด พี พี อี นะฮะและอุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆที่สำคัญและจำเป็นกับการรักษาของบุคลากรทางการแพทย์นะครับใครสนใจก็สามารถบริจาคได้ที่เว็บไซต์ของ เทใจ ดอท คอม สแลช โน underscore covid นะฮะหรือจะเป็นโครงการ Food for Hero นะฮะหนึ่งกล่องหนึ่งกำลังใจช่วยแพทย์พยาบาลไทยสู้โควิด สิบเก้า นะครับเป็นโครงการเพื่อระดมทุนนะฮะส่งอาหารให้กับแพทย์พยาบาลและบุคลากรของโรงพยาบาลที่ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงของการระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยได้รับประทานอาหารที่ดีและมีคุณภาพในทุกๆวันและยังเป็นการกระจายรายได้ให้แก่ร้านอาหารรายย่อยอื่นๆในประเทศอีกด้วยนะครับด้วยจะสั่งอาหารจากแพลตฟอร์มสั่งอาหารออนไลน์หรือ Event Banana Catering นะฮะเริ่มนำร่องของโรงพยาบาลทั่วกรุงเทพนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อนะฮะที่เว็บไซต์ของ เทใจ ดอท คอม สแลช ฟู้ด ฟอร์ ฮีโร่ นะครับหรือจะเป็นกองทุนวิจัยสู้โควิด สิบเก้า นะครับซึ่งต้องบอกว่ากองทุนเพื่อวิจัยและสร้างชุดตรวจและอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อสู้กับโควิด สิบเก้า หรือโครงการพัฒนาชุดตรวจโควิด สิบเก้า สแกนสำหรับการตรวจวินิจฉัยโรคณจุดดูแลผู้ป่วยทั่วไปนะฮะมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนงานวิจัยที่จะช่วยในการตรวจวิจัยตรวจวินิจฉัยหาเชื้อไวรัสและประดิษฐ์อุปกรณ์ต่างๆอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่สามารถใช้รักษาคนไข้ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะนะฮะสามารถบริจาคได้ที่ เทใจ ดอท คอม เช่นกันนะครับหรือจะเป็นการจัดหาตู้ตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อพี่หมอทางภาคอีสานคุณผู้ฟังซึ่งเขาจะผลิตชุดตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ติดล้อต้นแบบที่สามารถทำความสะอาดและฆ่าเชื้อได้จำนวนห้าเครื่องเพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลในภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้อย่างต่อเนื่องตลอดช่วงเวลาของการระบาดของโควิด สิบเก้า นะฮะใครสนใจบริจาคได้ที่ เทใจ ดอท คอม เช่นเดียวกันนะครับหรือจะเป็นโครงการเทใจให้ผู้สูงวัยผ่านโควิดไปด้วยกันนะฮะโครงการเพื่อช่วยครอบครัวผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางที่ตกงานและขาดรายได้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ให้สามารถรักษาระยะห่างป้องกันโรคระบาดหรือ Social Distancing ด้วยอาหารยาและหน้ากากผ้าที่จำเป็นนะใครสนใจก็สามารถบริจาคได้ที่ เทใจ ดอท คอม เช่นเดียวกันนะครับหรือจะเป็นโครงการหน้ากากผ้าสำหรับเด็กขาดโอกาสที่ชายขอบนะครับซึ่งจะเป็นการทำหน้ากากผ้าจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ชิ้นสำหรับโครงการเตรียมความพร้อมสถานการณ์ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และป้องกันฝุ่นให้กับเด็กๆในสาม อ่า ใน เจ็ดสิบสาม ศูนย์การเรียนชายแดนด้านตะวันตกทั้งหมดที่ตั้งอยู่ที่ห้าอำเภอนะฮะซึ่งเป็นอำเภอแม่สอดอำเภอพบพระอำเภอแม่ระมาดอำเภอท่าสองยางและอำเภออุ้มฝางที่จังหวัดตากนะใครสนใจก็สามารถบริจาคได้ที่ เทใจ ดอท คอม เช่นเดียวกันนะครับหรือจะเป็นโครงการคลองเตยดีจังปันกันอิ่มนะครับบริจาคสามสิบบาทเท่ากับอาหารหนึ่งมื้อให้กับคนในชุมชนคลองเตยที่กำลังเดือดร้อนไม่มีเงินตกงานให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า และยังช่วยร้านค้าในชุมชนสามารถขายของได้ เกิดการหมุนเวียนรายได้ในชุมชนนะครับใครสนใจบริจาคที่เดียวกันได้ที่ เทใจ ดอท คอม เช่นเดียวกันนะครับหรือจะเป็นโปรเจกต์เป็ดไทยสู้ภัยนะครับเป็นการระดมทุนเพื่อช่วยให้ผู้ที่มีความเสี่ยงหลังจากการไปตรวจโควิด สิบเก้า ไม่ต้องกลับบ้านก่อนฟังผลหรือรอเทสใหม่นะครับโดยจะมีเจ้าหน้าที่ประสานงานกับโรงพยาบาลต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้รอฟังผลหลังจากการตรวจหาเชื้อโควิดได้อยู่ในห้องพักรักษาดูแลตัวเองดูแลอาการนะครับที่จัดให้อย่างถูกต้องตามกรมควบคุมโรคกำหนดเพื่อไม่ให้เชื้อโรคกระจายต่อไปนะครับโครงการเป็ดไทยสู้ภัยร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและอีกหลากหลายโรงพยาบาลเพื่อที่จะช่วยให้ในส่วนของภาครัฐเนี่ย ยังเข้าไม่ถึงเงินบริจาคเพียงคนละห้าร้อยบาทของท่านจะช่วยพวกเขาเหล่านั้นมีที่พักในหนึ่งคืนและสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นะครับใครสนใจก็สามารถบริจาคได้ที่ เทใจ ดอท คอม เช่นเดียวกันนะครับคุณฟังครับและอีกหนึ่งโรงพยาบาลที่นำมาฝากคุณฟังกันในวันนี้เป็นการบริจาคของโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะครับชื่อบัญชีโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชเลขบัญชี ศูนย์ สี่ เก้า สอง เก้า สอง หก เจ็ด ศูนย์ สี่นะครับสาขาโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะครับหรือที่ธนาคารทหารไทยคุณผู้ฟังบริจาคนะครับเป็นเงินบริจาคประเภทบัญชีออมทรัพย์นะครับใครสนใจก็สามารถโทรไปที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สาม สี่ เจ็ด สอง สาม หก ศูนย์ สอง ห้า สาม สี่ เจ็ด สอง สี่ สอง นะครับร่วมบริจาคได้นะฮะเพื่อสมทบทุนในการซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กับมูลนิธิของโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชนะครับคุณผู้ฟังครับต้องบอกว่าการบริจาคเหล่านี้สามารถไปลดหย่อนภาษีได้นะฮะทั้งลดหย่อนได้สองเท่าลดหย่อนได้กับยอดที่เราบริจาคหรืออาจจะมีบางโครงการที่ไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้แต่ต้องบอกว่าทุกการบริจาคคุณผู้ฟัง ให้กับโรงพยาบาลรวมถึงมูลนิธิต่างๆโครงการต่างๆนะฮะเงินบริจาคเหล่านี้จะไปช่วยเหลือนะฮะเรื่องของการรักษาเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะฮะที่ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในขณะนี้นะครับซึ่งทุกการบริจาคคุณผู้ฟังรวมถึงบริจาคสิ่งของต่างๆก็สามารถช่วยทั้งเรื่องของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เองรวมถึงแพทย์และบุคลากรการแพทย์เนี่ยให้ทำงานง่ายขึ้นเกี่ยวกับการรักษาโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ด้วยกันนะครับคุณผู้ฟังครับต้องบอกว่านี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้กับรายการสุขอาสานะครับกลับมาพบกับผมได้ใหม่ทุกคืนวันศุกร์แบบนี้ทางวิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องบอกลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังลากันไปแล้วครับสวัสดีครับ
รู้หรือไม่โลหิตหนึ่งถุงที่บริจาคก่อนจะนำไปให้ผู้ป่วยมีการเดินทางอย่างไรตามหนูแดงมาดูกันเลย โลหิตหนึ่งถุงที่บริจาคจะสามารถนำไปปั่นแยกเป็นส่วนประกอบโลหิตชนิดต่างๆได้แก่เม็ดเลือดแดง เกล็ดเลือด และพลาสมาเพื่อนำไปใช้กับผู้ป่วยได้ตรงตามอาการอย่างมีประสิทธิภาพ เม็ดเลือดแดงจะนำไปรักษาผู้ป่วยที่สูญเสียโลหิตเฉียบพลันจากอุบัติเหตุ การผ่าตัดใหญ่ โรคโลหิตจางทาลัสซีเมีย เกล็ดเลือดนำไปรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะเกล็ดเลือดต่ำและมีปัญหาเลือดออกผิดปกติ เช่น โรคไข้เลือดออกและมะเร็งเม็ดเลือดขาว ส่วนพลาสมานำไปรักษาผู้ป่วยเนื่องจากแผลไฟไหม้ ผู้ป่วยที่ช็อกจากอาการขาดน้ำ บริจาคโลหิตหนึ่งครั้งช่วยได้หลายชีวิต plus one เพิ่มจำนวนครั้ง เพิ่มโลหิต เพิ่มชีวิต
ใส่หน้ากากสองชั้นช่วยป้องกันได้มากขึ้น สามารถลดความเสี่ยงการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ เริ่มจากใส่ชั้นในแบบทางการแพทย์ ชั้นนอกแบบผ้า ซ้อนกันสองชั้นง่ายๆ ห่างไกลโควิด ที่สำคัญต้องใส่หน้ากากทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี